สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านไปสู่บรรยากาศของวนอุทยานน้ำตกบ๋าหลวงนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้ เดินทางไปท่องเที่ยวนะครับ ชมบรรยากาศ นะครับถึงอุทยานแล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพื้นที่ของน้ำตกบ๋าหลวงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ น่าจะเป็นหน้าแล้งนะครับ รู้สึกว่าบรรยากาศจะแห้งแล้งนิดนึงนะครับ บรรยากาศโดยรวมก็ร่มรื่นนะครับ น่ามานั่งพักผ่อนนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนก็คงจะมี หญ้าแล้วก็ใบไม้ที่สีเขียวเยอะกว่านี้นะครับผม พื้นที่โดยรวมก็สะอาดนะครับ วนอุทยานน้ำตกบ๋าหลวงก็ตั้งอยู่ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ดูแลรักษาพื้นที่เป็นอย่างดีนะครับผมห้องน้ำสะอาดนะครับ ตามสไตล์ของอุทยานแห่งชาติเลยนะครับผม แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้เปิดให้ พักกางเต็นท์นะครับ เพราะว่า เรื่องอำนวยความสะดวกของห้องน้ำนะครับ มีเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ตาม นี่นะครับเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ก็จะมีซุ้มให้นั่งเล่นนะครับ แล้วก็น้ำก็อนุญาตให้ลงเล่นได้นะครับ สำหรับท่านที่ ต้องการที่จะพาบุตรหลานนะครับ มาเล่นน้ำนะครับ ก็น้ำไม่ได้ลึกมากนะครับ แต่ก็เตรียมอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยมาด้วยก็ดีนะครับผม นะครับพื้นที่ของน้ำตกนะครับ ส่วนกับผมก็มาดริฟกาแฟนะ เพราะบรรยากาศดีนะครับ นี่นะครับนักท่องเที่ยวก็จะเข้ามาท่องเที่ยวพักผ่อนอยู่เรื่อยๆนะครับ เข้าออกเข้าออกประจำเลยนะครับ ตอนนี้ทางอุทยานก็ มีการ กำลังจะสร้าง นะครับ สถานที่พักผ่อนเพิ่มเติมนะครับ บรรยากาศดี นะครับ ท่านที่สนใจก็มาท่องเที่ยวกันเยอะๆนะครับ